จบจากคู่นี้นะครับจะเป็นยอดเพชร เอ็นบีมวยไทย กับสตางค์ทองสิทธิ์เจนุ่น แล้วก็จะข้ามมาเป็นเพชรสยาม เอ็นบีมวยไทยกับ เพชรฉนวนสิทธิ์น้องเล็กนะครับตามนี้เลยนะครับ มา
ครับตลาดนัดเริ่มวุ่นแล้วครับ เมื่อจันจ๋าขึ้นมาตลาดนัดจะวุ่นทันที มาแล้วครับ
มาแล้วครับขอเสียงปรบมือให้กับมุมนึงนะครับ
ครับตลาดผันผวนครับตลาดต้องผันผวนครับ
นี่ ตลาดผันผวน
วันนี้ ไม่หมู่ก็จ่าครับ
พูดนะโอ้ยสีไหลขนาด
ขอเรียนเชิญครับคู่นี้ขอเรียนเชิญท่านสจครับ ครับเดี๋ยวเรียนท่านสจ
เดี๋ยว อันเดียวจะเข้า
สจเอกจากอำเภอแวงน้อยครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้ท่านสจเอด้วยครับ
เป็น ครับ ตบมือท่านสจด้วยครับมาช่วยงานวันนี้ของพวงมาลัยมวยคู่นี้ ครับไปกับ 24,000 พาไปกินเหล่านาเวที
เอาตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เอายอดเพชรก่อน ยอดเพชร เดี๋ยวเพิ่งยอดเพชรแล้วก็สตางค์ทองแล้วก็จะมาเป็นถังเงินสิทธิ์ซอวิวกับจิมิรันนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็นเพชรสยามกับเพชรฉนวนเอาตามนี้นะครับเพราะว่าเริ่มปวดประสาทแล้วนะครับ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เอานี้เลยครับเอาตามนี้แหละนะครับแล้วจากนั้นก็จะเป็น ยอดหญิงกับการ์ตูน เพชร อะไรนะเพชรภูทอกกับขุน เพ
ครับขอบคุณครับ
ชรภูหอ
ทางด้านสจเอครับจากอำเภอแวงน้อยที่มาให้เกียรติทางด้านเจ้าภาพวันนี้ครับของพวงมาลัย ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็จะเป็นศิลปะไทยกับหงส์ดำปิดท้ายด้วยลูกแมนกับโชคดีเอาตามนี้เลยนะครับไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ มันไม่ไหว
คู่นี้ครับถือว่า ย้อนยุคครับประกบกันมานานครับ ประกบมานาน5 ยกครับ โอเคครับเดิมพันเยอะ ใครหมดก็จบ
อดีตนี่เป็นดาวดังทั้งคู่เลยครับ แต่จีการชกนี่ชกมาได้อย่างโชคโชนดูจากการไล่ลำนะครับ ของนักมวยทั้งคู่ มุมแดงกับมุมน้ำเงินนี่สถิติการชกนี่เท่ากันเลยครับ สถิติการชกชกมาแล้ว1 ครั้งแพ้น็อกแค่เพียงครั้งเดียวทั้งคู่นะครับ วันนี้จะชกเป็นครั้งที่2 5 ยกนะครับมวยคู่นี้ สถิติการชกนี่ไม่ต้องห่วงแล้วครับ เท่ากัน ชกมาแล้วคนละ1 ครั้งแพ้น็อกแค่คนละครั้งแค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเดิมพันเยอะครับ ประทับใจครับ มวยผู้ย้อนยุค มีรางวัลพิเศษ ไปกับ 24,000 บาทโอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับ เงินตัดอ้อยอ่ะ ผมว่าตีกันแล้วนี่ได้ไปบ้าบูน่ะฮั่นนี่ผมว่าเนี่ย เบาหวานขึ้นนี่ก็โอ้ย คู่ต่อไปครับขึ้นมาเลยครับ ยอดเพชร กับสตางค์ทองนะครับขึ้นมาเลย ยกแรกครับกรรมการสามมือชก มุมน้ำเงินขยับเข้าหา แดงถีบสกัดไว้ถีบขาหน้า จันจ๋าขยับเข้าหา ไม่ต้องดูอะไรมากมายครับมวยย้อนยุคนี่ ดูที่ริมฝีปากครับ ถ้าเริ่มแหลกกอดแล้วก็นั่นละ ถ้าหูดังได้ปึ่งขึ้นแสดงว่าออกซิเจนนี่ เข้าสู่ปอดไม่พอ เอาละครับดูระบบหายใจครับ หูดังเริ่มจะปึ่งแล้วครับ ริมฝีปากเริ่มจะแลกกอดตอดแล้ว ยกแรกเท่านั้นเองนะครับ โอ้น่ากลัวครับมุมน้ำเงินนี่เดินคู่ ส่วนมุมแดงนี่ก็เตะขาไว้ ทักทายเจาะยาง5 ยกนะครับ5 ยก กรรมการจับมือชก เฮ้ยยึบ
หมดยกที่หนึ่ง
พูดอะเป่าปากพูดบ้าๆเนี่ย
ครับ ครับสุดยอดครับ
สังเกตเอานะครับผมไม่พูดมากสังเกตเอา
ครับ มวยจะอยู่รู้จะอยู่ติดกับคู่นี้แหละ
ครับดูเอาครับดูเอา 24,000
ครับโอเคครับ 24,000
โอ้ยเมาฮอดอีก3 มื้อ
ครับโอเคครับ เอาขอบคุณครับท่าน นายกอุบลแข็งขันครับได้นั่งเป็นประธานจะบอกว่าจะมาแป๊บเดียวจะอยู่จนมวยจบครับ ท่านกำนันบุญเพ็งช่วยนาท่านกำนันแสงทองทองงามครับอดีตทั้งนั้นครับที่ผมอ่านมา ไม่มีอดีตแต่สจอีครับ ครับกำลังทำงานอยู่ครับผมสจอีแดงน้อยครับไปหาครับว่าง่ายเด้อครับคุมง่ายครับสจอีครับผม
ประสบการณ์การชกมาคนละ1 ครั้งเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยครับ
เบิ่งทางนี้ว่าเพิ่นยาวๆแหละ เนาะ
ว่ามุมน้ำเงินเนี่ยเคยชกเดิมพัน เป็นแสนมาแล้วนะครับเนี่ย ครั้งเดียวนั่นแหละ แพ้น็อก
เด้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  เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน เฮ้ย
กรรมการสั่งแยกมวยคู่นี้ <laughs> ไม่มีการพากครับดูเอาครับ กำลังปีน้อย จันจ๋าเดินขยับไปตามจังหวะ ลีลาของ การชก จันจ๋าขยับ กลางปีน้อยถอยวนล่าออกไป กลางน้อยเก็บ ยังไม่จันจ๋าขวาจันจ๋าขวาล่าง
จอยางจอยาง
ยังไม่มีอะไรครับจันจ๋าขยับเข้ากลางปีน้อยออกแข้งขวาจันปีน้อยแข้งขวา จันจ๋าว่าไงจันจ๋าลัวทำไง ตีได้ไหมตีเข่านิดๆยังไม่ถนัดกรรมการสั่งแยก จันจ๋าเป็นฝ่ายเดิน จันจ๋า กลางปีน้อยออกล่างจันจ๋าชกบน จันจ๋าต่อย1-2จันจ๋าจับว่าไง ปีน้อยก่อน กลางปีน้อยอันไว้ครับจันจ๋าตีไม่ได้กรรมการสั่งแยก
เอาละครับระบบ คัดกรองออกซิเจนนี่เริ่มทำงาน3ช่องแล้ว หูเริ่มอื้อแล้ว
จันจ๋าฝ่ายเดิน จันจ๋าเดินกลางปีน้อย ออกแข้ง กลางปีน้อยออกแข้งจันจ๋าชก1-2กลางปีน้อยยังไง จันจ๋าชก จันจ๋าต่อย1-2จันปีน้อยออกแข้งจันจ๋าชก กลางปีน้อยว่าไงครับกับการตัดชก กลางปี จันจ๋าเดินครับกลางปีน้อยถอยออกด้านข้าง กลางปีน้อยว่าไงล็อกคอตีได้ไหม จันจ๋า ยกขึ้นไปกรรมการไม่ชกกันไม่ได้หมดยกที่สอง
ขึ้นมาเลยครับมวยคู่ต่อไปครับ ยอดเพชร เอ็นบีมวยไทยยิมนะครับกับสตางค์ทองนะครับขึ้นมาเลยครับ จบจากคู่ ยอดเพชรกับสตางค์ทองก็จะเป็นถังเงินกับ อาศิมิลันแล้วก็ตามด้วยเพชรสยามเอ็นบีมวยไทยยิมกับเพชรสนวนสิทธิ์น้องเล็กนะครับแล้วก็ไปที่คู่ของ ยอดหญิงสิทธิ์น้องเล็กกับการ์ตูน เพชรภูหอขุนดัน ศิลปะไทยหงดำปิดท้ายด้วยลูกแมนแล้วก็โชคดีนะครับ ขึ้นมาเลยครับ
ครับเหลือแต่ใหญ่ๆทั้งนั้นระดับคู่เอกครับ ศิลปะไทยก็ไม่ธรรมดา ครับ ถือว่าสุดยอดครับ สิงห์ดำลูกนนม่วงก็ไม่ธรรมดามวยคู่นี้ครับประกบกันมานานครับถือว่า สุดยอดครับของเจ้าภาพ สรรหาคู่เอกครับเป็น 3-4 คู่ ครับหลังจากนี้ไปก็จะเป็นคู่เอก ล้วนๆครับ 4-5 คู่ครับผม มีการมีงานอย่าลืมครับเวทีมวยเกียรติสงัดวันนี้เป็นเจ้าภาพ ไม่มีปัญหาครับเป็นเจ้าภาพเอง จันจ๋าเป็นฝ่ายสืบท้าเข้าหา กลางปีน้อยโอ้ กลางปีน้อยเตะจันจ๋าชกโอ้ สุดยอดจันจ๋าเดินกลางปีน้อยเตะจันจ๋าโอ้หลุดไม่ได้ครับหลุดไม่ได้ มันหลุดไม่ได้ อาจารย์มวยเนาะครับถือว่าสุดยอด จันจ๋าเตะล่างอีกที กลางปีน้อยคิกจักเอาออกไหมจันจ๋าขยับขยับ ขยับมาไงจันจ๋า ออกแข้งไป กลางปีน้อยว่าไงครับ กลางปีน้อยออกแข้ง จันจ๋าชก กลางปีน้อยออกแข้งจันจ๋าก็ออกแข้งกูทียิงที กลางปีน้อย ออกแข้งจันจ๋าก็ออกแข้ง กลางปีน้อยไล่ไปกันไม่ต่อยมัดออกแข้ง โอ้เสียหลักล้มลงไป กลางปีน้อยว่าไงกลางปีน้อยเดินไหม กลางปีน้อยเดิน กลางปีน้อยเดินไหมไม่เดินจันจ๋าเดินไหมเดิน จันจ๋าต่อย แทงเข่าจันจ๋าแทงเข่ากลางปีน้อยกันไว้ขยมแทงไหมไม่ ดี จันจ๋าเดิน จันจ๋าเดินต่อยไม่โดนออกแทง กลางปีน้อยแทงเข่าจันจ๋าแทง จันจ๋าแทงกลางปีนายก จันจ๋าแทง เอาละครับจันจ๋าเดินเอาไปไหน วางแข้งจันจ๋าว่าไงทำให้ตีได้ไหมตีได้ไหมนี่ตีหนึ่งที จันปีน้อยแทง จันจ๋าว่าไงจันจ๋าแทงได้ไหมจันปีน้อยยกบัง จันจ๋าแทง กูทีมึงที จันจ๋าเป็นฝ่ายเดินเอาหมดยกที่สาม
แม่ส้ม
โอ้โหคู่ต่อไปนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ยอดเพชรเอก NB มวยไทยกับสตางค์ทองสิทธิ์เจนุ่น เงินรางวัลพิเศษนี่โอ้โหไปกลับนี่ 10,400 บาทนะครับข้างละ 5,200 บาท ขึ้นมาเลยครับมุมน้ำเงิน แล้วก็คู่ถังเงินกับศิมิลันนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับมวยเหลืออีกไม่กี่คู่แล้วนะครับ
ครับต่อไปเป็นยกที่สี่ มวยคู่นี้มากับ 24,000 ฝ่ายแดง น้อยหัวใจดอนหัน
จริงๆนี่นะครับมวยย้อนยุคคู่นี้นี่ถือว่าเป็นอาจารย์มวยเลยนะครับสมัยก่อนนี่ชกรุ่นเลยคู่เอกรองคู่เอก ออกตู้ แต่ว่า ตอนนี้ก็ด้วยไว้นะครับ ก็มาชกย้อนยุค ให้ลูกๆหลานๆได้ชม ส่วนการบรรยายนี่ผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะครับสถิติ เพื่อให้เป็นสีสันนะครับ ดูจากจังหวะการต้อนมวยการเดินเข้าทำแล้วก็การตั้งรับของ ท่านผู้อาวุโสทั้งคู่นี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับจังหวะการต้อนมวยของมุมน้ำเงินแล้วก็การตั้งรับของมุมแดง เด็กๆหนูๆดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ นี่แหละเขาเรียกว่าอาจารย์มวย มีสองสไตล์นะครับมุมน้ำเงินก็จะเป็นไฟเตอร์ มุมแดงนี่ก็จะเป็นมวยจังหวะฝีมือบ็อกเซอร์ โอ้ยชกกัน5 ยกต่อยก็ได้อย่างนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เริ่มจะเห็นอาวุธกันแล้วครับมวยคู่นี้ ยก4แล้ว มุมแดงนี่เป็นมวย ตั้งรับจับทางส่วนมุมน้ำเงินนี่ ไฟเตอร์แล้วครับ เป็นอาจารย์มวยทั้งคู่ อยู่ที่แฟนหมัดมวยแล้วครับว่าชอบมวยทรงไหน มุมน้ำเงินนี่ เดินลุยนะครับ ไฟเตอร์แน่นอน
หมดยกที่สี่
หูอื้อแล้ว หูอื้อแล้ว
ยังค่ะ ยังแต่ฉันเอาหมดแล้ว
ครับถือว่า ปรมาจารย์ทั้งคู่ครับถือว่า ประกบถูกคู่ครับถูกใจ
บ่ไล่สดดอก อันนี้อัดคลิป จ้ะ
ย้อนยุค
อัน
สุดยอด
ไอไปแชร์
ครับมวยคู่นี้ครับ
เดี๋ยวหนูจะลง
พร้อมดีๆชกกันอีกได้นะมวยคู่นี้เนี่ย
ครับ อีกสักรอบก็ได้ครับผมว่า
ไอ เรานี่ได้ แต่จะต้องถามทั้งคู่ด้วยว่าเอาไหม
ก็ถามดูผมบอกว่าคู่นี้ ใครจะเป็นฝ่ายกำชัยก็ช่างแต่ผมบอกว่าสู้กันได้ครับ สู้กันได้อีกหนึ่งรอบผมบอกว่า ไม่ไกลกันครับฝีมือไม่ห่างกันครับ
ถือว่าซื้อแปรเรียกอาจารย์แล้วครับ เป็นครูมวยแล้วครับถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ มวย ตีออกโทรทัศน์นี่คู่เอกคู่รองนี่ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ ตอนนี้มันวัย60เนาะ ฝ่ายในวัน60นะ
เอาแดงก็
50
ใกล้ๆกัน
ครับใกล้ๆกันครับสูสี
ครับ ก็ยังเดินต้อนอยู่ดีนะครับมุมน้ำเงิน นี่ครับจังหวะการต้อนมวยครับ มุมแดงก็จังหวะตั้งรับ คนหนึ่งเดินคนหนึ่งก็ต้องถอยนะครับ ไฟเตอร์กับบ็อกเซอร์ ห่วยห่วย
โอ้
ยกสุดท้ายแล้วครับ พี่เลี้ยงลงพี่เลี้ยงลง โอ้โห เหลี่ยมตัวครับ หมดยกสุดท้าย
หมดยกที่ 5เดี๋ยวรอกรรมการสักครู่ครับใครจะเป็นฝ่ายกำชัยผมบอกว่าปีหน้ามีอีก
เดี๋ยวหนูจะได้ขึ้นถ่ายเดี๋ยวก่อน
คู่นี้
ถ่ายไว้หนูจะวิ่งเข้าไปรับเงิน
มาดูครับ
จับ
สุดยอดครับ
ว่า
จับ
ใช้ได้ทั้งคู่
เดี๋ยวตอนหนู
ใคร จะได้ไปนั่งหน้าห้าน ถิงสว่าง เอาละครับไม่มีปัญหาครับ
ครับเบาครับ จันจ๋าครับเป็นฝ่ายกำชัยครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ผลงานที่ดี
เมื่อยแล้วเมื่อย เดี๋ยว
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อนักมวยทั้งคู่ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นพ่อแล้ว มาชกให้ พี่น้องแฟนหมัดมวยได้ชมกันนะครับถือว่าไม่ธรรมดา นะ
เออ
นี่แหละครับน้ำใจนักกีฬา ผมสอนหลายต้องผู้เฒ่าตีกันนะ
เดี๋ยวไปคาบเงินก่อน
ครับนี่แหละครับน้ำใจนักกีฬาครับ เหนือสิ่งอื่นใดนี่แหละครับก็คือน้ำใจนี่แหละครับการให้อภัยนะครับบนผืนผ้าใบแห่งนี้นะนี่คือหัวจิตหัวใจนะครับของคุณพ่อทั้งคู่นะครับ ปีหน้าอาจจะมีอีกก็ได้ นะครับแต่ว่าจะเอาไหมแค่นั้นเอง <laughs> ครับมวยคู่ต่อไปครับขึ้นเวทีเลยลูก